นักศึกษาขอโทษทีนะคะ มันยังไม่จบแค่นี้นะคะ มันยังมีต่ออีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้นี้คือเป็นการจ่ายดอกเบี้ยนะคะ พอจ่ายดอกเบี้ยค่าเสียเวลาแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการคืนเงินที่เหลือให้กับเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบมานะคะ เราก็ต้องไปเช็คดูว่าเงินมันเหลือไหมต้องคืนเท่าไหร่ยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูสไลด์นะคะ ลืมตลอดเลยนะคะ <laughs> เหมือนคนไม่มีสติสตังค์นะคะ นะคะ step สุดท้ายเลยเป็นการคืนเงินให้กับเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบนะคะ กิจการเราเสียเงินนะคะออกไปนะคะ เห็นไหมคะ step ของการคืนเงินที่เหลือนะคะ สุดท้ายนะคะเดบิตด้วยเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบนะคะ แล้วก็เครดิตด้วยเงินสดนะคะกฎมันก็มีอยู่ว่าเจ้าหนี้จะเหลือเท่าไหร่ล่ะณวันที่ตั้งหนี้ไว้ใน step ที่1ที่เรายกเลิกการจองหุ้นนะคะ เราก็ต้องไปไล่ดูเจ้าหนี้จะเหลือเท่าไหร่ เจ้าหนี้จะกลายเป็นศูนย์แล้วนะคะณตอนนี้นะคะ ย้อนรายการไปเลย ย้อนไป ย้อนไป เจ้าหนี้ครั้งแรกที่เรายกเลิกการจองเห็นไหมคะนักศึกษาโน้ตตามนะ มีเจ้าหนี้อยู่ 3,500 เห็นไหมฝั่งเคร นะคะ มีเจ้าหนี้ฝั่งเคอยู่ 3,500 ดิดเครื่องคิดเลขตามก็ได้นะคะ 3,500 วันแรกที่เกิดเจ้าหนี้นะ ที่เขาเคยนำเงินมาให้เราอะนะคะ ที่เขามีความสามารถเอาเงินมาให้เราได้อะ ฟืบเจ้าหนี้ลดวันนี้อยู่ต่างด้านกันเห็นไหมเครเจอเดต่างด้านกันต้องหักกันนะคะ เจ้าหนี้ลดวันนี้เพราะผลขาดทุนจากการขายหุ้น นะคะ ขายหุ้นครั้งแรกได้ส่วนเกิน10 บาท ขายหุ้นครั้งที่2ได้ส่วนเกินแค่6 บาท ขาดทุนไป4 บาทจ้านะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ลด400ลบออก400นะคะ เจ้าหนี้ลดไปแล้ว ต่อมาเจ้าหนี้ลดอีกเห็นไหมคะ เจ้าหนี้ลดตัวนี้เกิดจากการจ่ายค่าใช้จ่าย300อยู่ฝั่งเดจับหักออกลบ300นะคะ เจ้าหนี้ลดอีกแล้วจากดอกเบี้ยนะคะ ที่เราคิดให้เขานะคะ ที่เราขอเก็บดอกเบี้ยจากเขานะคะ อีก75 บาท ต่างด้านการจับลบนะคะ75ฟืบ เท่ากับจะเหลือเจ้าหนี้ที่ลดครั้งสุดท้ายในการจ่ายเงินคืนให้เขานะคะ โดยเดบิตเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบและเครดิตเงินสดนะคะ 2,725 บาทพอดี นะคะเขาวงเล็บที่มาที่ไปเห็นไหมมาจากเจ้าหนี้ที่ตั้งต้นครั้งแรกที่เคยเคไว้ 3,500 นะคะลบ400ลบ300ลบ75นะคะ เหลือเจ้าหนี้ที่ต้องล้างออก แล้วก็เสียเงินสดให้เขาซะกิจการเราเสียเงินให้เขานะคะ เครดิตเงินสดออกไป 2,725 บาทแบบนี้นะคะ จากที่ต้องจ่ายหนี้เต็มๆ 3,500 ในวันที่ยกเลิกหุ้นเห็นไหมนะคะ คิดไปคิดมามีค่าใช้จ่ายอะไร มีการขาดทุนจากการขายทอดตลาดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีดอกเบี้ยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สรุปแล้วเราเสียเงินให้เขาแค่ 2,725 บาทเองนะคะ นี่คือตามหลักกฎหมายไทยนะคะ อันนี้จบจริงๆนะคะ เดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ คุณครูสั่งแบบฝึกหัดเลยนะคะ เดี๋ยว ปึ๊บ จะแชร์แบบฝึกหัดให้ดูนะ ว่าเป็นหน้าไหนตรงไหนนะคะ มันไปอยู่ในเฟซเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาต ยังไม่แชร์นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ส่งรูปไว้แล้ว ก็เลยสั่งตรงนี้เลยละกัน คัดลอกก็ได้ นะคะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะ นะคะงานอยู่ข้อ 4-1 นะคะบริษัทสากลจำกัดนะคะให้บันทึกรายการในสมุดรายวันแบบนี้นะคะ รู้สึกว่า 4-1 นี้จะอยู่หน้าที่ 87 นะคะ 4-1P/87 นักศึกษาลองทำดูนะคะกว่าเทปตัวนี้จะประมวลผลได้นะคะกว่าจะได้ดูก็ให้เวลาในการศึกษาดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกนะคะยกผลประโยชน์ให้ส่งไม่เกินพรุ่งนี้เที่ยงคืนก็ได้ปกติครูจะเก็บงานภายในวันเที่ยงคืนเนาะเนื่องจากว่าเน็ตมีปัญหาก็ทำให้เรามีปัญหานะคะและเราอาจจะมีงานด้วยความเข้าใจเรามีงานบางอย่างมีงานหลายวิชานะคะครูก็จะพยายามยืดหยุ่นนะคะสอนแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าสอนออนไลน์แล้วมันตะกุกตะกักเน็ตติดขัดนะคะเราครูก็โดนดีดออกจากห้องไปแบบไม่รู้ตัวเหมือนก็ต้องพูดใหม่พูดแล้วพูดอีกนะคะเราก็เกิดความท้อนะคะเอาแบบนี้ครูว่าสบายใจนะคะมีเวลาก็มารีรันดูตามลิงก์ที่ครูแปะไว้มีเวลาก็เคลียร์งานติดปัญหาก็ถามนะคะครูหวังว่านักศึกษาคง happy ในสิ่งที่ครูตัดสินใจทำนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะ